ราคาต้นทุน ก็เอามาตามเอกสาร 1126.17 ราคาต้นทุนตรงนี้ค่ะถ้ากิจการไหนที่จดแวต ก็จะเป็นราคา ก่อนแวต ถ้ากิจการไหนไม่จดแวตก็จะเป็นราคารวมแวต ก็แยกเป็นแต่ละว่าจดแวตไม่จดแวตนะคะจดแวตก็เป็นราคา ก่อนแวตถ้าไม่จดแวตก็เป็นราคารวมแวตคือไม่ได้อยู่ในระบบแวตนะคะให้เอายอดรวมแวตมาคีย์ ราคาทุนนะ ยกเว้นใครจะไม่ได้จดนะยกเว้นรถเก๋ง ยกเว้นรถเก๋ง และรถตู้ไม่เกิน10ที่นั่ง ราคาต้นทุนตัวนี้นะคะก็คือ ยกเว้น รถเก๋ง หรือ รถตู้ ไม่เกิน10ที่นั่ง รถเก๋งกับรถตู้ไม่เกิน10ที่นั่งให้บันทึกให้ใช้ราคา รวมแวต ได้เลยเพราะว่ารถเก๋งกับรถตู้ที่ไม่เกิน10ที่นั่งตรงนี้ค่ะเขาไม่ให้ใช้สิทธิ์แวต
ทางภาษีใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
ทางภาษีห้าม
ห้าม เพราะฉะนั้นราคาทุนในตรงนี้ช่องราคาทุนเนี่ยต้องเป็นราคา รวมแวตเท่านั้นเฉพาะรถเก๋งที่เหลือคุณก็แยกแวตให้มันหมดเลยถ้าจดแวต ถ้าแวตนั้นใช้ไม่ได้เช่นใบกำกับภาษีมันผิดใช้ไม่ได้แยกแวตหรือรวมแวตคะ แยก นี่เป็นปัญหาของในทางปฏิบัติพอเราเห็นว่าภาษีซื้อนั้นมันใช้ไม่ได้ คือเช่นใบกำกับภาษีมันข้อความผิด มันก็เลยเคลมแวต 7% ไม่ได้ คือให้ทุกคนมองอย่างนี้นะคะถ้าใครจดแวตทุกอย่างต้องแยกแวตโดยไม่สนใจว่าแวตนั้นจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ต้องแยกเท่านั้น ห้ามรวมเด็ดขาด